เอาเลยไปเลย
7 ขีด ภายนอกภายในเท่ากันบ่เป็นหยัง 7 ขีดแสดงว่าเท่ากัน ห้ามไอ้ห้ามบ่ห้ามแก่ห้ามอ่อน แก่ตัวอ่อนนี่ก็ว่าอ่อนมันได้หลายกว่าอ่อน 36 36
เท่าใด
ได้ 12.33 แม่นบ่ครับ
ถูกถูกต้องครับเออครับแม่นครับเนี่ยเราเขียนเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนเทียบในร้อย
12 อันนี้ 12.33%
ครับ
มันเทียบหนึ่ง
ทีนี้ห้ามแก่ครับ
บัดนี้ห้ามแก่ 1.2 หาร
จุดสอง
30 ก็ได้ 4%
ครับ4%ครับ
ก็ได้ 4%
สูสีกับห้ามอ่อนเนาะห้ามแก่ห้ามอ่อนห้ามแก่หลายกว่าห้ามอ่อนแล้วที่แก่
4% บัดนี้แกบ 4.3
อันนี้หน่วยมันเป็นหยังครับหน่วยมันเป็นขีดแม่นบ่แสดงว่าเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก่อน
คือ
การแพ็กเกจจิ้งข้าว ของเราก็สั่งกิโลหนึ่งครับบอกกิโลหนึ่งเพื่อซีลแล้วก็ อัดสูญญากาศครับเป็นก้อน สั่งกิโลหนึ่งก่อน นะครับ แล้วก็มาใส่บล็อก เพื่อจะไปใส่เคียงซีลสุญญากาศนะครับ เป็นก้อนเก็บไว้โดนๆสวยงาม
มันซีลไปในโต
ใส่แข็งเป็นก้อน
กันมอดกันล่าได้ อันนี้ต้องมาวิเคราะห์
นี่ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทีมงานนวัตกรทั้ง 5 ท่านนะครับผมหลังจากที่ช่วงเช้านะครับเราได้ตกผลึกกันว่าถ้าเราจะทำการผลิตนะครับหรือนำ by product จากโรงสีเข้ามาเพิ่มมูลค่าเนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรครับว่าสัดส่วนของ by product ของเราเนี่ยแต่ละสัดส่วนนี่มีเท่าไหร่ ตอนนี้ทีมนวัตกรทั้ง 5 ท่านมีสมมติฐานไว้ค่อนข้างเยอะนะครับว่าสัดส่วนเป็นอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับถ้าเราไม่ทำการทดสอบไม่ทำการทดลองนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะทราบว่าข้อมูลที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับที่สำคัญครับในการ ทำการทดสอบตัวนี้เป็นการศึกษาเบื้องต้นนะครับผมในฐานะนักวิจัยนะครับ แต่ในการทดลองครั้งนี้ไม่ได้เป็นนักวิจัยนะครับเป็นเพียงผู้ที่จะอำนวยให้เกิดกระบวนการนะครับโดยที่ให้พี่ๆนวัตกรทั้ง 5 ท่านนะครับจะเป็นผู้ทำการวิจัยแน่นอนครับผลจากการวิจัย ถ้าให้ผมรายงานคงจะไม่ถึงพริกถึงขิงนะครับอาจจะให้นวัตกรทั้ง 5 ท่านนะครับได้นำเสนอดูซิว่าผลจากการศึกษามาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ hypothesis เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเชิญพี่ๆนวัตกรครับผม
ใส่ภาษาท้องถิ่นเนาะครับเนาะ ครับจากการโสเหล่หรือว่าจากการคาดการณ์ ช่วงเช้าเฮาช่วงเช้านะครับคาดการณ์ในการวางไว้ว่าเฮาสิสีข้าวถุงหนึ่งถึงถุงหนึ่งก็อนุมานไว้ว่าประมาณ30กิโล นะครับคาดการณ์ว่าเฮาสิได้ข้าวเป็นข้าวดีข้าวที่หนึ่งเท่าใดเท่าใดเฮาก็คาดการณ์มาแล้วเนาะครับจากการคาดการณ์จากการโสเหล่นะครับบ่ได้เป็นการลงมือเฮ็ดจริงจากการโสเหล่ของเฮานะครับเฮาสิได้ข้าวดีอยู่ประมาณ ที่เอื้อนข้าวที่หนึ่งได้อยู่ประมาณ13กิโลทั้งหาคนโสกันตกลงกันว่าสิได้ส่ำนั้น แล้วก็สิเป็นข้าวที่สองอยู่ประมาณ1กิโล นะครับแล้วก็สิเป็น ข้าวที่สามอยู่ประมาณ2กิโล แล้วก็สิเป็นปลายข้าวอยู่ 1.4 กิโลอันนี้คือเอาตัวเลขย่อๆเลยครับแล้วก็ ส่วนต่างๆหม้องอื่นเฮาก็เอาไว้อีกเทื่อนึงเราก็ว่าสิไปลงมือทำเราจะจั่งสิมาคัดอีกเทื่อนึงนะครับแล้วก็หลังจากเฮาโสเหล่กันโสเครียดกันหนักแล้วก็มาเฮ็ดลงมือทำนะครับลงมือทำจริงๆเอาข้าว30กิโลมาสั่งนะครับอันนี้คือเป็นผลที่ได้จากการ ทดลอง นะครับทดลองข้าว30กิโลครั้งแรกเลยว่าเฮาได้เท่าใด นะครับบัดนี้มันสิเป็นสัดส่วนสิแยกย่อยคัดก็มื้อเช้าอยู่เพราะว่าหนึ่งตัวนี้เฮาสิมาแยกสิ่งเจือปนออกนะครับสิ่งที่เฮาได้นะครับสิ่งเจือปนเฮาเอาสิ่งเจือปนเลยเพราะเฮาเอาเข้าก่อนที่สิสีมาเป็นข้าวเฮาคัดสิ่งเจือปนออกเป่าออก นะครับเฮาตีเป็น เทิงเมล็ดหญ้าเทิงหยังผมเอาเป็นภาพรวมเลยนะครับสิ่งเจือปนนี่คือได้ 1.4 กิโลนะครับเสียออกไปจากเบื้องต้นแล้วก็มาสีเป็นข้าวดี ได้ 12.2 กิโล แล้วก็เป็นข้าวที่2ได้ 1.2 กิโลเป็นข้าวที่3ได้4กิโล เป็นข้าวปลายข้าวนะครับ 1.4 กิโลแล้วก็เป็นห้ำอ่อนได้4ขีด เป็นห้ำแก่2ขีดเป็นแกบ1กิโล บัดมาคิดเป็นสัดส่วนนะครับ <laughs> มันข้าว30ได้รวมทั้งแกบทั้งของเสียทั้งห้ำทั้งข้าวที่1ที่2รวมกันทั้งเบิดเลยเฮาได้ขึ้นมาแค่ 18.2 กิโล หายไป 1.8 กิโล ก็ไปซ่องเมืองหันเมืองนี่
ลืมปิดหู
ก็ มันสีเนาะกับ
ต้องยกมาทางนี้ ว่าสาเหตุที่ว่า
ลืม
มันผิดพลาด
ลืมปิดหูตะแกรงไอ้ถุงมันขาด ก็เลยไปปิดใหม่
หนึ่ง หนึ่งตะแกรง
บ่แม่นตะแกรง
ไอ้บ่แม่นไอ้โต
ถุงรังแหลมันขาด
ถุงนั่นแหละตัวแรกเฮีย
เนี่ย
อันถุงแรกไอ้ช่องแกบตัวแรกน่ะเฮีย ช่องแกบตัวที่สอง
ต้องแก้หูเขาพร้อมมันบ่ได้ปิด
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่บ่ได้ปิด
ห้ำ
บ่ได้ปิด
เราก็ห้ำเอาภาชนะไปรองมันเป่ามันบ่ได้
ห้ำแกกับห้ำวานกับ
กะละมังไปใส่มัน
เอากระมังไปใส่มันเปลียวนี้หมด
มันเป่าออกเบิด ครับก็เลย
เอา
ทดลองครั้งที่2อีกนะครับหลังจากเฮารู้ปัญหาว่าเฮาเก็บขึ้นบ่ได้บ่เบิดเฮาก็เลยเริ่มวิธีการใหม่เริ่มไปไอ้แกบจากการใส่ภาชนะรองเฮาก็ไปห่อเอาครับบัดนี้ห่อบ่ให้มันพุ่งแล้วก็พวกไอ้ ห้ำนะครับจากใส่ภาชนะรอง ที่มันบ่มันพุ่งออกจากกะละมังเฮาก็เอาถุงมัดปากไว้เลยบัดทีนี้ นะครับแต่ผลทดลองครั้งที่2หลังจากเฮาพากันรวบรวม เบิ่งหม่องจุดบกพร่องหลายๆหม่องก็ดีขึ้นครับรอบ2นี่ดีขึ้นได้ขึ้นมาบักหลายเลยครับบัดนี้ แล้วก็ของเสียของหยังก็ รวบรวมออกมาเป็น โตกิโลให้ฟังแล้วเนาะครับเนาะเป็นสิ่งเจือปนสิ่งที่เฮาเป่าออกนี่แหละครับพวกเม็ดหญ้าพวกสิ่งเจือปนครั้งแรกเลย เฮาเป่าออกไปได้9ขีด บ่ถึงกิโลนะครับแล้วก็ได้ข้าวสารกลับขึ้นมาเนี่ยข้าวที่1นะครับได้13กิโล ข้าวที่2ได้ 1.2 กิโลข้าวที่3ได้4กิโล เข้าปลายเข้าได้ 1.1 กิโล ห้ำอ่อนได้ 3.7 กิโล ห้ำแก่ได้ 1.2 กิโลแล้วก็แกบ 4.3 กิโลก็มาสังเกตจากการครั้งหนึ่งกับครั้งสองนี่แตกต่างกันหลายครับบ่ว่าแต่สิเป็นแกบเป็นอิหยังนี่ เฮาเก็บขึ้นมานี่ได้ 29.6 โอ้ได้หลายได้หลายครับ
อืม อืม
เกือบร้อยครับหลังจากเฮาไปห่อหันห่อนี่ ก็บ่หนำใจ
อืม
นะครับ
เอาไม่
บ่หนำใจเอาไปไหมเอารอบที่3อีกนะครับ ครั้งที่2นี่ดีขึ้นได้29 29.6เฮาหายไป4ขีด นะครับเฮายังนำหาว่าท่านพอ ก็เลยเอาที่3รอบ3บัดนี้นะครับแต่รอบ3เฮาเฮ็ดคือรอบ2ว่าหั่นนี่ล่ะเฮารู้แล้วว่าเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้คืนมาแล้วเฮาจั่งไปปิดดีกว่าเก่า
หัวขาก็เก่าอีก
ห่อคักกว่าเก่าอีก นะครับบัดนี้ก็ได้เป็นของสิ่งเจือปนได้เป็น 1.4 กิโลรอบที่3นี่ แล้วก็ได้ข้าวดี 12 กิโลลดลงจากรอบนั้น แล้วก็ ข้าวที่2ได้ 1 กิโลข้าวที่3ได้ 4.1 กิโล แล้วก็ปลายข้าวได้ 1 กิโลห้ำอ่อน 3.6 กิโล ห้ำแก่ 1.2 กิโลแกบได้ 4 กิโล นะครับเที่ยวนี้ลดลง ว่าแม่นสิดีกว่าเที่ยวที่3บ่แม่นเที่ยวนี้ได้ 28.3 เที่ยวที่3นี่ก็ยังนำหาท่านได้พ้อว่าไปไสอยู่คือกัน
สรุปค่าเฉลี่ยได้เท่าไหร่
นะครับ ก็ค่าเฉลี่ยครับค่าเฉลี่ยไปพูดถึงว่าอันค่าเฉลี่ยตัวที่เฮาเฮ็ดได้นี่เนาะครับ คันแม่นว่าพูดถึงว่าเฮาได้คืนมาทุกอย่างทุกแนวเลยตามที่เฮาได้คืนมาจริงๆนี่ค่าเฉลี่ยสิได้อยู่ประมาณจัก 95% ขึ้นไป
อืม
นะครับที่ว่าหลังจากเฮาเก็บดีแล้วค่าเฉลี่ยได้คืนมาทุกอย่างเลยครับนี่ 95% ก็สูญหายอยู่ประมาณ 0.5% หลังจากเก็บ3รอบเก็บ3รอบแต่ว่าค่าเฉลี่ยครั้งที่1ก็รู้สึกว่าแตกต่างหลายแต่ว่าเฮาก็ไปพ้อจุดบกพร่องแล้วล่ะ
อืม
ครั้งที่2หลังจากเฮารู้จักจุดบกพร่องเฮาไปเก็บแล้วก็ค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกัน นะครับก็ คันมีการทดลองครั้งหน้าก็อาจจะดีกว่านี้
ผมหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าผลจากการศึกษาอยู่3ครั้งจากนวัตกรทั้ง5ท่านเนี่ยได้ผลอย่างไรสิ่งหนึ่งนะครับที่เราคาดหวังไว้ก็คือบทเรียน จากการที่เราได้ทำการศึกษาด้วยตัวเองบทเรียนที่จะกลุ่มนวัตกรจะนำไปปรับใช้ทั้งในเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพในการผลิตและในประเด็นอื่นๆนะครับแน่นอนครับถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของบทเรียนเราก็ต้องคุยกับนวัตกรโดยเฉพาะเป็นนวัตกรผู้นำของกลุ่มนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะต้องให้ทางท่านผู้นำกลุ่มได้นำเสนอหรือว่าเล่าซิว่าบทเรียนที่ได้มาเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเชิญทางท่านประธานครับ
ครับก็ว่าหันเขา30กิโลที่พวกเฮาเฮ็ดนะครับ ที่จับเวลากันแล้วอยู่ที่ประมาณ10ถึง นาที นะครับที่เฮาเฮ็ดกันแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เลยตอนนี้ที่เฮามองเห็นนะครับที่มองเห็นก็คือ การจัดเก็บของเฮาก็ พี่น้องก็คงสิเห็นตอนถ่ายภาพมุมกว้าง คือภาพของเฮาเนี่ยการจัดเก็บมันยังบ่ทันได้ดีพอนะครับก็ช่วงนี้ก็สิมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในการจักล็อกว่าห้ำแก่ ก็สิเฮ็ดล็อกให้มันเรียบร้อยห้ำอ่อนก็ล็อกให้มันเรียบร้อย พวกเข้าไปพวก แกบพวกหยังก็สิเฮ็ดให้ล็อกให้เรียบร้อยเพราะว่า ตอนนี้เฮาสิพัฒนานะครับอาจารย์
ครับ
เพื่อที่จะไปเป็น GAP
อืม
ทำเป็นโรงสี GAP
ครับ
หรือโรงสีออร์แกนิก
อ่า
เพื่อให้ครบวงจรในการพัฒนากลุ่ม
ครับ
ในตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อสิเป็นต้นแบบของกลุ่มแปลงใหญ่ครับผม
อ่า
ครับผม
นี่คือบทเรียนนะครับ ก็คือ การที่ จัดเก็บ by product นะครับผมที่ทางกลุ่มเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าทางกลุ่มตระหนักแล้วว่ารูปแบบการจัดเก็บเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการจัดเก็บได้อย่างที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะนำ by product ตัวนี้ไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งตอนนี้กลุ่ม มีการมองไปก้าวกระโดดอีกก้าวหนึ่งนะครับ คือการสร้างมาตรฐานของโรงสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GAP นะครับผมหรือทางจะมุ่งไปสู่มาตรฐานของออร์แกนิกอย่างครบวงจรนะครับสำหรับวันนี้ครับ จากกิจกรรมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ามาถึงตอนบ่ายจนถึงช่วงเย็นตอนนี้นะครับผมทีมนวัตกรทั้ง 5 ท่านเนี่ยนะครับ ก็ได้ ดำเนินกิจกรรมนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ มีการใช้แนวคิดทางด้านเชิงระบบนะครับ ถ้าจะเป็นทางวิชาการก็คือดูเรื่องของ System Property นะครับที่จะเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์หาปัญหานะครับ รวมไปถึงการ ถอดบทเรียนนะครับ การบริหารจัดการองค์ความรู้ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพุทธิพงษ์ทอง แล้วก็ท่านนวัตกรทั้ง 5 ท่าน ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม